กวางตุ้งในฟาร์มหมูสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ตุ้งจะพาทุกคนมาเบิ่งลูกหมูที่ตุ้งได้เคยพาทุกคนทำการตอนหำลูกหมูหรือว่าทำหมันลูกหมูนั่นเองเนาะค่ะ หลังจากที่ทำหมันลูกหมูแล้วมันมีอาการไส้เลื่อนออกมาตุ้งกับพาทุกคนหยิบเนาะค่ะยัดไส้แล้วก็หยิบกลับคืนให้กับลูกหมูตัวนั้นเนาะค่ะ ตุ้งพาทุกคนมาอัปเดตอาการลูกหมูเด้อค่ะ ลูกหมูตัวที่ตุ้งได้ทำการยัดไส้กลับเข้าให้กับลูกหมูเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าลูกหมูของเฮาสิมีลักษณะอาการแบบใดเนาะค่ะ นี่ก็คือลูกหมูที่ตุ้งได้ทำการยัดไส้กลับคืนให้เพิ่นเนาะค่ะ ไส้เพิ่นก็ยังจะมากองกันอยู่หม่องตรงตูดนี่เลยเนาะค่ะ จะบ่ยุบเข้าไปเนาะแต่ว่าโตของลูกหมูตัวนี้มันก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงใหญ่ปกติเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ค่ะ นี่ สมบูรณ์แข็งแรงเจริญเติบโตเต็มที่เนาะค่ะ ตุ้งก็จะเลี้ยงไว้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตายเนาะค่ะ นี่โอ้ยขี้ไหลอีกพุ่นน่ะ ตุ้งก็จะทำการเลี้ยงไว้เนาะค่ะ เลี้ยงไว้จนกว่าเพิ่นใหญ่ฮอดมื้อขายค่ะ ขายได้คือเก่าค่ะสำหรับหมูตัวนี้เนาะค่ะคนไปปนหมูแล้ว เพิ่นก็ขายสมบูรณ์แข็งแรงใหญ่ทันหมู่เนาะค่ะ ขายได้คือเก่าเพียงแต่ว่าเฮา สิบ่ได้ราคาดี สิบ่ได้ราคาดีโตส่ำหมูที่เพิ่นสมบูรณ์แข็งแรงเนาะค่ะนี่ค่ะ นั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะนั่นนั่นนั่นตัวท้องไข่ๆอะค่ะ นี่เอาเขาไปปนหมู่กับโตใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงทันหมู่คือเก่าค่ะ นี่ เลี้ยงใหญ่ปกติเนาะค่ะ นี่ มาอัปเดตลูกหมูที่ตุงทำการผ้ายัดใส่เนาะค่ะนะคะไข่เพิ่นก็จะไข่ตรงนั้น ใหญ่ทันหมูคือเก่าค่ะ เพียงแต่เวลาขายก็ขายบ่ได้ราคาส่ำหมูคือเก่าค่ะ จังใดคลิปนี้ตุ้งก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ นะคะท้องเพิ่นก็จะไข่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังใหญ่อยู่